อาจารย์หากินกับความเชื่อของคนเนี่ยถูกไหม เวลาเราเห็นคนของขึ้นเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะเป็นนักแสดงที่อาจารย์จ้างมา มิเชล โรดริเกสล่าสุดที่เล่นเรื่องอวตารอาจารย์จ้างมา คิดว่าถ้าไม่มีแองเจลีนาโจลีเนี่ยเราจะวันนี้ไหม ที่ผ่านมาราคามันขึ้นแล้วจากพันเป็นหมื่นเป็นแสนแล้ว
ราคาขึ้นมาตั้งนานแล้วแพงมานานแล้ว
เวลาพูดถึงอาจารย์หนูคนเขาจะบอกว่าเดี๋ยวนี้อาจารย์หยิ่งมาก มีระดับประเทศชาติอีกเยอะไหมครับทั้งในวงการบันเทิงหรือวงการการเมืองที่ไม่เราไม่ได้เอาภาพเขาขึ้น
มีหมดแต่เอ่ยไม่ได้
เคยโกรธไหมครับเวลา เขาสรุปว่าเราเป็นสิบแปดมงกุฎ นี่คือเข็มปริศนาสองเข็ม
ถูกต้องครับ
ห้ามพลาด